สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแปดสองเจ็ดครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยนะครับ สามร้อยบาททุกรายการนะครับ นี่เป็นแหวนเงินไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อเงินครับนี่ก็สามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จปกโพเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ คมชัดนะครับสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระกิ่งไพรีพินาศครับวัดบวรนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับเนี่ยครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ ไพรีพินาศวัดบวรนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายนะครับปากใต้นะครับ ตาหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายนะครับเนี่ยครับ มีรอยตัดช่อนะครับหมายเลขสี่นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ นี่ครับเนื้ออมเขียวอมแดงเลยนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับ พ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ฉลองศาลาวัดหนองกระโดนนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดเขากบนะครับนครสวรรค์ครับ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทองวัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ครับ ใต้ฐานอุดผงนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญรอห้ารอเก้ารอห้านะครับนะครับ หนึ่งครับก็เขียนว่าหนึ่งโสรสนะครับ ก็รอห้านะครับหมายเลขเก้านะครับ เป็นพระพุทโธน้อยเนื้อดินนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระ ปิดตานะครับหลวงพ่อพิมพ์นะครับวัดหนองแหนนะครับนะครับ เป็นเนื้อผงเก่านะครับ หมายเลขสิบนะครับหลวงพ่อพิมพ์วัดหนองแหนนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินสภาพใช้นะครับนี่นะครับ สิบสามนะครับเป็นปกจตุคามรุ่นแรกนะปีสามสองนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับปกจตุคามรุ่นแรกนะปีสามสองนะครับ สิบสี่นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะพิมพ์คอตึงนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะพิมพ์คอตึงนะครับ มีจานนะครับเนี่ยมีจานนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะหลวงพ่อสวงนะครับ พ่อสวงวัดชีปกขาวนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ เป็นเนื้อโลหะเก่านะครับหมายเลขสิบห้านะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อนะครับนครศรีธรรมราชนะครับเป็นภาคใต้นะครับนะครับหลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟื้อนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ สิบเจ็ดเป็นนางพญาเก่านะครับ สิบแปดนะครับเป็นปิดตาจินดามณีนะครับหลวงปู่แก้วนะครับวัดละหารไร่นะครับนี่นะครับ ปิดตาจินดามณีหลวงปู่แก้ววัดละหารไร่นะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ วัดเดียวกับหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลขสิบเก้าเหมือนกันครับ ปิดตาจินดามณีนะครับหลวงปู่แก้ววัดละหารไร่นะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวยไม่หยุดนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แดงต่อโคนครับรวยไม่หยุดนะครับ ปีสามห้านะครับ อยู่ในซองนะครับมีใบคาถาด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นแหวนเนื้อเงินนะครับไม่ทราบเกจินะครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นแหวนเงินนะครับ วง วงใหญ่เหมือนกันนะครับหนักๆนะครับเป็นเงินนะครับสามร้อยบาทนะครับไม่ทราบที่นะครับ สามร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ